ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ จากคลิปก่อนๆ นะคะ คลิปก่อนๆ ที่เฮาได้ถ่ายตอนที่ปลูกผักให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะเริ่มใหญ่แล้วนะคะ เริ่มใหญ่พอเก็บไปกินแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นบัตเตอร์เฮดนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ปลูกลงดินนำนะคะ ตัวนี้จะปลูกลงดิน ก็มีการมุงหลังคาไว้นะคะ เพื่อบ่ให้ฝนถืกเพิ่นนะคะ นี่ผักสวยๆ เลย มื้อนี้จะเก็บแล้วนะคะ